แต่มันไม่คุ้นเราไง
ให้ เอา
ขอสองเม็ด
แป๊บนึง
งั้นไม่ต้องไปไหม ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวทุ่ม เดี๋ยวนะก็จะทำอย่างนั้นเลยไม่ต้องไป
ได้ อุ้ย
มันจบจบไป อันนี้ทำไมน้ำมันค้ำอย่างเงี้ยเนาะ
ฝนตกฝนเพิ่งตกดินเดินอะไรมันก็ตกลงไป
อ๋อแล้วฝุ่นมัน ไม่ได้ตกลงไปมันทำให้ตะโกนมันขึ้นมา
ก็ใช่ด้วยแล้วก็ดินข้างบนด้วยมันหมดทุกอย่างโอ้ยมีปลาเต็มเลยนั่นน่ะ
ไม่เคยเห็นป่าหรือไง
นี่
เฮ้ยอันนี้เธอไลฟ์แล้ว
ใช่
แล้วเราพูด
ไม่ยุ่งกดดูได้ดีแล้วก็แบบ เก็บโทรศัพท์ไว้มันจะได้เป็นคน นี่อยู่สวนรถ
มันไม่แจ้งขึ้นมา
ไปไม่ใช่อยู่สวนจตุจักรนะคะ นี่ โอ้ยคนเยอะมากเลยบรรยากาศดีมากนี่ให้ดู นี่มีคนมานั่งพักผ่อนเต็มเลย บรรยากาศดีสุดๆอย่างนี้แม่แมวมาให้อาหารกระรอกมื้อเย็นดูซิว่าจะมีน้องกระรอกออกมาสักตัวไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเกือบมืดนะคะ ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่า
เดินไปเลย
ไม่รู้น้องจะออกมาหรือเปล่านะคะ เดินไปดูกันค่ะ
เดินก็ เดินไปเลย <laughs> อยู่ตรงนี้ อย่าเดินตามแม่แมวไปนะคะ
เนี่ยเรายังอาจจะยังไม่มั่นใจว่า
วันนี้แม่แมวไปธุระข้างนอกมาก็เลยแวะมาให้อาหารน้องกระรอกซะหน่อยเตรียมถั่วลิสงต้มมาด้วย ดูซิจะเจอน้องๆไหม อืมคนมาออกกำลังกายเยอะมากเลยนะคะเนี่ย อากาศดีมากวันนี้แบบ วันนี้มืดช้าแต่ว่าไม่ร้อนเลยลมเย็น อุ้ย ดึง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  ยังไม่เจอน้องยังไม่เจอน้อง น้องอยู่ฮะ
จะถึงหรือยัง จะถึงหรือยัง
ยังอยู่นู่น แต่บางทีตรงนี้ก็จะมีออกมาตัวสองตัว
มันแฉะเห็นไหมเนี่ยดูนะ เออเราก็ลืมคิดว่าฝนตกนะ
เราจะใกล้ถึงจุดแลนด์มาร์คแล้วนะคะแลนด์มาร์คจะอยู่ตรงนู้น ที่น้องจะเยอะมากๆตรงนี้จะปะปายนิดนึงค่ะ รอแป๊บนึงนะเพื่อนๆรอแป๊บนึงกำลังแม่แมวกำลังไปแล้ว แม่แมวสับขาใหญ่เลยค่ะ นี่ใกล้ถึงแลนด์มาร์คแล้วใกล้ถึงแลนด์มาร์คแล้ว กลัวกระรอกนอนแล้วอ่ะ กลัวกระรอกกลับรังแม่แมว แม่แมวเดินเหลี่ยงเร็ว นี่นะคะนี่นี่เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูบรรยากาศ นี่
ทำไมเธอถึงไม่ถึงตัวเอง
เห็นไหม มันงงคนงง อ่าถึงแลนด์มาร์คแล้วนี่คือแลนด์มาร์คของเรา ตรงนี้ปกติน้องกระรอกจะเยอะมากดูซิว่าน้องออกมาไหม อ่าแม่แมว แม่แมวเรียกน้อง
นี่อยากให้มาก
ระวังแผลอ๋อรองเท้าเธอส้นสูงนี่นะ เฮ้ยลงมาแล้วอุ้ยลงมาอย่างอุ้ยขาขาวด้วย อุ้ยลงมาอย่างเร็วเลย นี่นี่นี่วันนี้มีถั่วลิสงขอดูถั่วหน่อย ขอดูถั่วหน่อย โอ้ยดูน้องหิวเนี่ยตัวเปียกเลยนี่ โอ้ยอ้วนจังเลย นี่นี่มีถั่วลิสงโอ้ย
เกี่ยวเอามือเกี่ยวกลัวไม่ได้กิน
มือเกี่ยวนะ นี่นี่นี่ให้ดูน้อง น้องนอนแล้วใช่ค่ะเนี่ยน้องน่าจะน้องจะมีหลงเหลือแค่แบบบางตัวที่หิวหิว
แล้วมามืดไง
นี่ นี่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  แง่มอร่อยไหมคะอร่อยจังเลยค่ะ เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องเขินกล้อง นี่เดี๋ยวรอให้อีกเม็ด นี่ โอ้ยมือสั่นมือสั่น
ตัวไหนอ่ะ
ง่ำ
อ้วนจังเลยอ่ะ
อ้วนมากเลย นี่น้องน่ารักไหมคะ โอ้ยน้องอ้วนมากเลยอ่ะ
แม่แกะเปลือกหมดเลยอ่ะ
ใช่ไม่กินเปลือกด้วยอ่ะ คนยังกินเลยนะ นี
แอบ่
หนูน่ารักไหมคะ อืม โอ้ยน่ารักมากเลยโหยดูเหนียงเลย โอ้ความเหนียง
ตัวใหญ่มากใหญ่กว่ามืออีกอ่ะ
<laughs> ใช่ <laughs> มองกล้องด้วยอ่ะ ฮึบฮึบฮึบย่อยครับย่อยย่อย หนูได้กินสองเม็ดแล้วมา มาเร็วมาเร็วเม็ดที่สาม
เม็ดนี้เม็ดใหญ่นะ
ให้ถ่ายให้ถ่ายรูปใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ สะบัดหนู
เม็ดที่สามเม็ดที่สาม เย้โอ้ข้ามไม่ได้
ไปให้ให้ตัวอื่นบ้างแม่ไปไหนอ่ะ
ป่ะป่ะ สามเม็ดแล้วไปที่อื่นแล้วนะพี่ไปให้ต้นอื่นแล้วนะ พี่ไปก่อนนะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆใน ติ๊กต็อก เดี๋ยวไปต้นอื่นนะ ต้นนี้กินสามเม็ดแล้วไป ไปต่อค่ะ โอ้ย ฝนตกพื้นแอบแฉะๆนิดนึง นี่ ระวังเดินตรงนั้นระวังระวังติดลม โอ้ยดู โอ้ยทางทางฝั่งนี้เยอะมากเลยค่ะ ทางฝั่งนี้น้องยังไม่นอน น้องอ้วนน้องอ้วนเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ได้สามเม็ด ใช่ เอาไปไหนแล้วน้องอ้วนเอาขึ้นไปกินข้างบน นี่เห็นไหมน้องขึ้นไปกินข้างบน มาค่ะ เราไปต้นอื่นต่อ
เขามีปลีกไม่กล้าให้ด้วยมือกลัว
โอ้ น้องหิวน้องหิว นู่นตัวนู้น แม่ให้เนี่ย โอ้ยมืดแล้วแต่หนูก็ได้กินมื้อดึกนะเนี่ย หืมดูดูดูหางสิคะสวยใช่ไหม วันนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะนโยม เราอยู่ที่สวนจตุจักรค่ะมาให้อาหารน้องกระรอกยามเย็น โอ้ยดูท่าทางจะหิวมาก โอ้ย
แล้วนายกินหมดยังอ่ะ
ใกล้แล้วแหละอ่ะหมดแล้ว อ่ะไปไปกลับไปที่ต้นเดิม เม็ดหนึ่งกินประมาณสองนาที อ๋อตัวที่นายงไปให้หมดแล้ว ขวามือ มาค่ะ โอ้ยดูน้อง น้องหิวนะ งั้ม
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
โอ้ยแม่ตรงนี้ตรงที่แม่มีสองตัวเลยอ่ะ นี่นี่ตรงนั้นมีสองตัวเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวพาเดินไปดู โอ้โห กินบุฟเฟ่เลยนะบุฟเฟ่ถั่ว บุฟเฟ่ถั่ว
มันใจไปเออ
งั้ม
นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มาไหมมาไหม งั้
ตัวนู้นหมดแล้วตัวนู้นหมดแล้ว
ม
เนี่ยเดินวนอยู่นี่แหละแล้วข้างในก็หมดแล้ว
โอ้ยดูน้อง <laughs> น้องกินเก่งมากเลยอ่ะ เอาตัวนู้น
จะรู้ได้ไงว่าตัวไหนกินหมดแล้ว
มันไม่อยู่กับที่แล้วไงมันแบบมันเดินแล้วมันก็มอง ในตัวนั้นหมดแล้วไปไป นี่ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะเดินวนไปวนมาให้อาหารน้องกระรอกนกมาแย่งกิน เขาห้ามให้อาหารนกค่ะแต่กระรอกนี่เขาไม่ห้ามนะคะ เพราะว่ากระรอกมันไม่ได้มีแบบเชื้อโรคแบบนก เดี๋ยวขอโอ๊ยน้องน้องอายน้องอาย เอาน้องขึ้นไปแล้วอ่ะ อืม นี่ หนูน่ารักไหมคะขอดู เขียนอายไลเนอร์ด้วยเหรอ เขียนอายไลเนอร์สีขาวสวยใช่นะ อืม เอาหมดแล้วอ่ะ แต่ละหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวเราเดินไป อีกตรงนึงนะคะ เด็กอะดิ กระรอกเด็ก ถ้ากระรอกเด็กจะไม่กล้าลงมา
เพราะว่าตัวนี้บังอยู่
อ๋อ
เอ้ยกินเร็วจัง
ง่ำ โอ้โห อ้วนอ้วนมา
แค่ตัวนี้บังทางลงอยู่อ่ะ
เออ ตัวนี้ห่วงอาณาเขต
โอ้ยมีตั้งสามตัว
เขาห่วงที่กันนะ ดู
อย่ากระโดดนะพูดเล่น
โอ้ยมันมันมืด
อย่ากระโดดนะ
มันมืดอะมองไม่เห็น น้องทำท่าน่ารักมากเลยอะเดี๋ยวนะคะ นี่เห็นไหม เห็นน้องกินตรงนี้ไหม น่ารักไหม นี่เอามือจับถั่วกินน่ารักมากเลย นี่เห็นไหมคะ โอ้โห กินเป็นเด็กน้อยเลยอ่ะ เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย กินแบบเนี้ยแป๊บๆ หมดเดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวรอหมดเดี๋ยวให้อีกเม็ดนึง จะหมดแล้วจะหมดแล้ว จะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยเร็วมากเร็วมาก โอ้ยถั่วต้มมันแซ่บแบบนี้นี่เอง <laughs> ไปนะคะ เดี๋ยวเดินไปอีกมุมนึงต่อ อากาศดีมากเลยค่ะ เย็นสุดๆ อุ๊ย นั่นหางขาว อ่ะเดี๋ยวถ่ายแม่ ลงมาลงมาไหม ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงแม่อิ่มแล้วไปให้ตัวตัวดูถ่ายตรงนี้
โอ้ยหมุนกล้องเร็วไปนิด ขอโทษค่ะ ขอโทษ ไปไป เราจะไปต้นข้างหน้านะคะ เห็นน้องออกมารอกัน คงงั้น โอ้ย เดินยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าหญ้าขึ้นสูงมาก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นดินแบบเปียกหรือเปล่า กลัวเดินเดินไปแล้วยุบลงไป นี่
อ้าวหายไปแล้วตัวนึง
โอ้ยหางสวยมากเลย นู่นนู่นกินกันคนละตัวเลยจ้ะตัวหนึ่งตัวหนึ่ง กินกันคนละทิศคนละมุมเลยหมดแล้วนะตัวข้างบนน่ะ อ๋อเป็นพี่น้องกันแน่เลยไม่ห่วงกัน โหยอ้วนมากเลยเนาะ อุ้ย เงยหน้ามามองเลยเขาบอกว่าอ้วน
พี่นัทบุฟเฟ่
อ่ะเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยโผ
อุ้ย
จะเอาเพิ่ม
ใช้มือจับด้วยอ่ะ
ดูตัวนั้นแกะดิแกะละเอียดมากเลย
โห นี่นี่นี่ดูความเลาะเปลือก
เมื่อกี้มันร่วงลงมา
เขาไม่กินเปลือกนะเขาเลาะแบบตายละกิน
หรือเราควรปอกเปลือกให้แต่แรก
ไม่ไม่ไม่ ให้เขาเลาะไปนะโอ้โหดูเคี้ยวตุ้ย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 
อีกตัวหนึ่งหายไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เนียนมาดู
เฮ้ยมันแซ่บเนาะ แซ่บจริงๆ โหยแก้มแบบ แก้มยุ้ยอ่ะนิ้ว น่ารักจริงๆเลย ผมน่ารักไหมครับพี่ๆชาว ติ๊กต็อก หมดแล้วครับหมดแล้ว โอ้โอ้ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ อ่าถ้าทางจะเริ่มอิ่มแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
เวลาอิ่มเขาจะแบบเอาคำสุดท้ายไปกินที่สูงสูงที่รังเขา
ตัวหนึ่งหายไปไหน อีกตัวหนึ่งอิ่มแล้วเหรอ
สงสัยมันมืดแล้วไง มันมืดแล้วไง
แม่
ไปค่ะเดินเดินวนต่อเผื่อเจอน้องๆน้องๆที่แบบ ยังนอนหลับไม่สนิท หายตัวไหนยังไม่นอนก็ลงมากิน ถั่วแล้ว ตัวไหนยังไม่ได้กิน ไว้แฉะ เดินกลับมาจุดเดิมนะคะมาให้น้องใหม่ เริ่มแบบ เริ่มค่ำๆแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายตรงคุณแม่แมวแป๊บนึง นี่เห็นไหมคะ ต้นนู้น อุ๊ยทำไมตัวนี้หางเหลือแค่นี้ล่ะ ไปสู้กับเขามาใช่ไหมหาง อ๋อไม่ใช่ หางเขาสะบัดไปอีกทางหนึ่ง หมดแล้วหมดแล้ว โหอย่างไว โอ้ยน่ารักไหมคะโหดูดูทำดูทำ เคี้ยวตุยตุยน่ารักจังเลย ปาปาเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึง อันนี้น้องตัวเล็ก ง่ำ ใช่ค่ะน้องน่ารักมากเลย นะเอ้ยนกยุงนกยุงนกยุงซ้ายมือ
มีนานิส
อ้าวน้องน้องงง ใครยังไม่นอนมาเอาถั่วไปแล้ว ใครยังไม่นอนมาเอาถั่วไปแล้ว ดูดูดูกระดกกระดึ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 ก น่ารักเชียว ไหนมีตัวไหนมาขออีกไหม ใครยังไม่นอนตัวไหนยังไม่นอนเอ่ย ป่ะเราเดินกันต่อ ใช่ค่ะน้องๆน่ารักมากเลย เริ่มพบค่ำแล้วด้วยเนี่ย พระอาทิตย์ตกดินแล้ว นายยุงไปข้างในเปล่า นายยุงไปข้างในเปล่า ไปเปล่า นี่ เรากำลังจะเดินเข้าไป เข้าไปข้างในนะคะ จริงๆโซนนี้ก็มีเยอะนะสงสัยน้องอาจจะนอนกันหมดแล้ว น้องน่าจะนอนกันหมดแล้วแหละ กำลังจะเดินเข้าไปข้างในลึกๆนะคะ รอแป๊บหนึ่ง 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 น้องนอนกันหมดแล้วแน่เลย เออ ใจไม่ตรงนี้มันปกติจะมีอ่ะ ตอนนี้มันไม่มีอ่ะ ไปอยู่แถวแถวที่เดิมไหม เพราะว่าถ้าเข้าไปตรงข้างในกับแม่อ่ะ มีแต่ยุง นอนน้องไม่ออกมาเลย หลับสนิทเลย
เย็นแล้ว นี่มันเย็นแล้ว
อืม กำลังกวาดสายตามองนะคะ ว่ามีต้นไหนที่แบบหลงเหลือเด็กๆ ใครยังไม่นอนมารับถั่วไปแล้ว ไม่ออกมาเลย นอนกันหมดแล้วแน่เลย ถ้าไม่มาให้อาหารกระรอกก็มาวิ่งก็ได้นะคะ หรือให้อาหารปลาให้อาหารเต่าก็ได้ เขามีโอ้ยต้นข้างหน้านกยุง ข้างหน้าข้างหน้าตรงไปเลย นี่น้องลงมาเรียกข้างล่างเลย ข้างหน้าในยุงเลยอ่ะ เนี่ยที่พื้นอ่ะ สงสัยโซนนี้แหละที่พอจะมีน้องที่ยังไม่นอน
โอ้ยยุง
เออยุงเข้าไปตรงแม่ยิ่งยุงเยอะก็เลยไม่อยากให้เข้า
สงสัยอยากกินเพิ่มไม่ขึ้น
ต้องรอให้ซ้ำแล้วแหละ
บุฟเฟ่
<laughs> กัดค่ะ <laughs> ยุงกัด นี่ใส่ใส่ขายาวแล้วยังเอาไม่อยู่เลยค่ะ อันนี้ยุงน้องมากินกันแล้ว
อ้าวเธอว่ายังอยากกินอีก ไม่ได้ใส่แว่นมามองไม่เห็นอะ
อืม อ๋อ กัดเหรอเธอไหวไหมเหมือนเอาไปข้างนอกไหม
เออเราให้ตรงนี้ขึ้นตรงนี้แม่ไหน
แม่ไปนู่นข้างในอะตรงนั้นนะยุงเยอะมากยุง
แม่โอบแม่ไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่แม่ไป แม่ไปให้อาหารกระรอก แต่ตรงนั้นนะยุงเยอะกว่าอีกยุงแบบยุงตัวใหญ่ด้วย
เออขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นเออสูงขึ้นแต่ยังไม่ได้ขึ้นไปสุด น้องแค่เปลี่ยนทิศทางการกิน นี่เปิดไฟให้พี่ๆดูด้วย สวัสดีค่ะพี่ๆชาว ติ๊กต็อก หนูเป็นกระรอกอยู่สวนจตุจักรกรุงเทพค่ะ นี่วันนี้ วันนี้แม่แมวเอาถั่วต้มมาแจก แต่มาดึกหน่อย น้องก็เลยออกมาไม่กี่ตัว ตัวไหนที่ยังไม่นอนก็ได้กินถั่วจากแม่แมว แม่แมวกับพี่นกยูง โอ้ยทุก เอาน้องน้องไป เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า เอาอีก เอาอีก นู่นนู่นไปข้างหน้านะยุง อ่ะ ถ้าทางจะ เอายังยังนึกว่าจะกลับ อิ่มยัง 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 เดี๋ยวจะพาไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้ยยุงกัด ใครอยากกินก็มาตรงนี้เร็ว ยุงกัด อืม ไม่ต้องเข้าแล้ว เออเดี๋ยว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  อืม
แต่แม่บอกอยู่ว่าแม่ไป
ก็คงไปแล้วก็เลยไปให้อาหารด้วยนั่นแหละอยู่ตรงซ้ายมือเห็นคนเดินเดินมาปะนั่นแหละแม่
โอ้ยลงไปให้ดิ
ยุงกัด ฮะ
ถือสองอันเอาไปให้
โอ้ มันอยู่อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ก็ตัวเดิมไงที่เดิมอ่ะเดี๋ยวก็ลงมาถ้าอยากกินอีกอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ ยุงเยอะอะไม่เอาอ่ะ
แล้วเติมตรงนี้ไปหาแม่ไหมล่ะ
ได้ไป อืม อากาศดีไหมคะ เย็นมาก อากาศเย็นมาก คนมาออกกำลังกายเต็มเลยดูสิ เขามาวิ่งกันอะ
แต่เดินข้างในแบบ ฝนตกอ่ะ
อืม มันแฉะนี่
เป็นหลุมมาเดินขาพลิก
นี่แบบถือว่าไม่ฉ่ำเท่าเวลามาเช้าๆนะ
นู่นไงแม่มาแล้วกะจะให้ทั้งสวนเลยมั้ง
อืม ไม่ได้หรอกดึกแล้ว ยุงเยอะ
แล้วมันเป็นอันตรายกับพวกกระรอกด้วยมันจะชินกับการออกมาดึก
ใช่ ตัวเงินตัวทอง
ๆตัวเหี้ยเยอะ
โอเค กลับดึกแล้ว
เมื่อกี้แม่ไปวางให้เองเดี๋ยวถือแบบนี้นะ
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ปิดไลฟ์แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันจันทร์
บายก่อนบ๊ายบายให้แม่บ๊ายบาย
เดี๋ยววันจันทร์มาใหม่ วันนี้แม่แมวมามืดไปหน่อยไปธุระแวะก็เลยแวะลงมามืดไปหน่อยนะคะ
บาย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 
เดี๋ยววันจันทร์มาใหม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ให้กำลังใจแม่แมวบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ